อันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่หัวหินนะครับ ตรงนี้ก็ให้ดูอะไรน่าสนใจหลายอย่างครับ ตรงนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ที่นี่มีการแข่งขันสูงนะครับ เรื่องร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็จะมีที่นั่งทานหน้าร้านด้วยเซเว่นที่นี่มีที่นั่งทานนะครับ สาขาอื่นไม่มี แล้วตรงนี้ก็ไปร้าน เดี๋ยวก่อนไปตรงนู้นนะครับ ซี เจ Express นี่จะเป็นร้านสะดวกซื้อภาคกลางนะครับนู่นครับ ซี เจ Express จะมีแถวเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ เยอะนะครับมีหลายเจ้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นปตทมาบุกเองหรือเปล่านะครับ นี่ครับ Joy Cafe Convenience นะครับเขาขึ้นป้ายไว้อย่างนี้นะครับ ด้านหลังจุดเด่นคือด้านหลังมีที่จอดรถนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นปตทนะครับนะกำลังเตรียมนะฮะ พี ที ที อาร์ เอส นะครับปตทธุรกิจค้าปลีกนะครับอ่าเขารับสมัครผู้จัดการร้านจอยพนักงานอะไรต่ออะไรนะครับ แล้วก็นี่ครับ มีกาแฟแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอเมซอนนะฮะที่นี่สาขาตรงนี้ทางไปเขาตะเกียบเนี่ยด้านบนมีอ่านี่ก็มีแคมเปญรายการของสะสะสะสมนะครับนะก็จะเป็นอ่าร้านกาแฟนะครับนะฮะร้านกาแฟอเมซอนนั่นเอง แล้วก็มีบรรยากาศกินลมชมวิวนะครับนะเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นอ่านั่นนะครับ นี่ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะจุดชำระสินค้านะครับ นี่จะเป็นมุมอเมซอนอยู่ในร้านสะดวกซื้อ แล้วข้างบนเนี่ยนั่งไปกินลมชมวิวได้ก็น่าสนใจครับ น่าจะเป็นไอเดียเริ่มใหม่ของปตทนะฮะก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับ ร้านจอยสะดวกซื้อและอเมซอนนะครับ